สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติ๊บอีกแล้วนะคะที่ช่อง Katib's Society ค่ะ วันนี้นะคะก็ติ๊บเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยอยากรีวิวของที่ได้มาจากร้าน Akachan honpo นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็ขอบอกก่อนว่าร้าน Akachan honpo ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ คือเป็นร้านที่ขายของแม่และเด็กนะคะ ก็คือจะเป็นสำหรับเด็กเล็กนะคะ จนถึงอายุประมาณ 5 ขวบนะคะ แล้วก็จะมีของใช้สำหรับคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์ต่างๆ จะบอกว่าขายทุกอย่างเกี่ยวกับของเด็กนะคะ ของกินของใช้เสื้อผ้าของคุณแม่นะคะ ขวดนมทุกอย่างเลยครบมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นมีหลายสาขา มีเยอะมากที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าติ๊บไปโอซาก้ามานะคะ ก็ติ๊บไปที่สาขาร้าน ที่สาขาฮอมมาชินะคะ station ก็คือออกมา ประมาณทางออก9ค่ะ ก็จะเจอเลยร้านใหญ่มากนะคะ มีทั้งหมด 5 ชั้น เขาจะแบ่งเป็น 2 ตึกค่ะทุกคน ตึกแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นเฉพาะแบบคาร์ซีทรถเข็นนะคะ ส่วนอีกตึกนึงเนี่ยก็จะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าคุณแม่รองเท้า เสื้อผ้าของเด็กเล่นต่างๆนะคะ คือแบบตื่นตาตื่นใจมาก ติ๊บไม่เคยไปนะคะ เป็นครั้งแรกก็คือลองไปแล้วแบบ ชอบมากนี่ขนาดว่าลูกนะคะ โตประมาณ 2 ขวบแล้วนะ ถ้าแบบเป็นเบบีหรือว่ากำลังท้องอยู่ จะต้องชอบมากแน่นะคะ คือแบบ มันแบบมีครบทุกอย่างแล้วก็คือ คุณภาพกับราคาค่ะ ติ๊บว่ามันเหมาะสมกันมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าติ๊บซื้ออะไรมาบ้างนะ ก็อย่างแรกเลยนะคะอ่ะอยากอันนี้คือแบบ อยากแนะนำมากทุกคน อยากแนะนำให้ทุกคนแบบ อยากแนะนำให้ทุกคนซื้อมากนะคะ เพราะว่าแบบติ๊บจับแล้วชอบมากก็คือช่วงนี้ที่ไทยมันแบบเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนอะแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะก็คือเป็นฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อน ก็คือติ๊บไปจับแบบอยากได้แบบคือจับชุดนอนแล้วแบบ คือมันน่ารักมากค่ะทุกคนแล้วแบบที่สำคัญคือผ้าเขาดีมากอ่ะเดี๋ยวติ๊บให้ดู เนี่ยติ๊บซื้อชุดนอนมาคืออยากซื้ออีกคือถ้าเป็นลายลิขสิทธิ์พวกแบบ มิกกี้เมาส์หรือว่าอังปังแมนเนี่ยค่ะราคาเขาก็จะแบบบวกอีกประมาณ 300-400 เยนนะคะแต่ว่าอันนี้ติ๊บซื้อลายธรรมดาเนอะลายรถก็จะประมาณ 1,100 เยนประมาณเนี้ยค่ะถ้าติ๊บจำไม่ผิดนะ คือเดี๋ยวติ๊บให้ดูแบบเนื้อผ้าทุกคนมันเป็นเนื้อผ้าที่แบบบางใส่สบายมันคล้ายๆผ้าเยื่อไผ่แต่ก็ไม่เชิงค่ะทุกคนดู คือแบบมันต้องใส่สบายแน่ๆแบบเหมาะกับหน้าร้อนเมืองไทยมากนะคะติ๊บแบบอยากแนะนำมากว่าเสื้อผ้าเขาแบบคุณภาพดีมากแล้วแบบการตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูเขาไม่มีด้ายหลุดไม่มีด้ายรุ่ยอะไรแบบนี้เลยนะคะก็คือแบบ คุ้มมากอะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบไปลองดูนะคะเสื้อผ้าแบบคุณภาพดีมากอะแล้วก็อันนี้ซื้อกางเกงมาด้วยซื้อกางเกงมาให้น้องไทม์ด้วยนะคะอันนี้เป็นกางเกงแบบใส่อยู่บ้านนะคะทุกคนใส่ ผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่ร้อนนะคะเป็นแบบ ผ้าแบบใส่สบายค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อรองเท้ามานะคะอันนี้เป็นรองเท้าเนาะเขาจะมีทั้งรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะ รองเท้าแบบรองเท้าบูทหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยแต่อันนี้ติ๊บซื้อแบบเหมือนกึ่งผ้าใบมานะคะก็จะเป็นแบบเหมือนแบบอย่างนี้นะทุกคนคือมันจะเปิดด้านหน้าน้องทำแบบ น้องทามเขาขี้ร้อนนะคะเขาชอบแบบรองเท้าใส่สบายอะไรเงี้ยติ๊บก็เลยซื้อแบบนี้มานะคะอันนี้เป็นสีดำเนาะ นี่ ต่อไปนะคะที่ซื้อมาก็จะเป็นแก้วน้ำค่ะทุกคน แก้วน้ำอังปังแมนนะคะมีแก้วน้ำกระติกน้ำแบบเยอะมากทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะคือแบบซื้อแก้วน้ำอังปังแมนมามันดื่มอย่างนี้ได้เลยหรือว่าแบบจะเปิดฝาก็ได้นะคะอันนี้ใช้งานจริงใส่น้ำแบบให้น้องทำดื่มแล้วนะคะ มีหลายขนาดแบบหลายไซส์มีแบบมีทุกยี่ห้อค่ะทุกคน แล้วก็ตะเกียบนะคะ คือตอนนี้เขากำลังชอบทานเส้นติ๊บก็เลยแบบว่า ซื้อตะเกียบให้เขาหัดลองใช้นะคะคือถ้าเป็นลายอย่างที่บอกลายมิกกี้เมาส์ลายลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบวกเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าอันนี้ติ๊บซื้อลายธรรมดามานะเป็นตะเกียบสีฟ้า ต่อไปนะคะก็ที่ขาดไม่ได้คือหน้ากากอนามัยค่ะทุกคนอันนี้ซื้อมาแบบคือเขาลดราคาด้วยแล้วก็แบบ เนี่ยติ๊บซื้อมาแบบเป็นกล่องเลยอันนี้เป็นลายโดเรมอนนะคะ นี่อันนี้ลายโดเรมอนเนาะอันนี้ลายไดโนเสาร์คือหน้ากากนะคะมีตั้งแต่แบบเด็กเล็ก จนถึงแบบประมาณ 5-6 ขวบมีทุกไซส์เลยค่ะทุกคนอันนี้แบบ เป็นกล่องนะอันนี้ซื้อแบบเป็นกล่อง อันนี้มี25ชิ้นเดี๋ยวลองแกะดูก่อนยังไม่ได้ลองแกะดูเลยนะคะ นี่ อันนี้ลายหมา นี่นะคะ น่ารักมากแล้วก็แบบคุ้มมากเพราะว่าปกติอะ หน้ากาก ที่ไทยก็หน้ากากเด็กก็จะแบบหานิ่มๆยากนะคะ ต่อไปเป็นผ้าก๊อซขัดฟันค่ะทุกคนพีเจียนจริงๆที่ไทยมันก็อาจจะมีขายแล้วนะแต่ว่าติ๊บไปพอดีก็เลยซื้อมานะคะนี่เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้แอบซื้อถุงเท้ามา ถุงเท้านี้ 13-18 เซนนะคะเป็นไซส์อันนี้ ประมาณ638เยนนะคะทุกคนนี่ ถุงเท้านะคะ แล้วก็มี อ๋อ อันนี้แอบซื้อหน้ากากมาอีกอันหนึ่ง อันนี้น่ารักมากเลย ลายอังปังแมนนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ซื้อแปรงสีฟันมาค่ะทุกคน อันนี้0ถึง 0.5 ถึง 2 ปีนะคะ อันนี้2ถึง4 ปี ก็อันนี้มันจะเป็นแบบกลมๆ ติ๊บลองซื้อมาดูเผื่อว่ามันจะแบบแปรงง่ายนะคะ ว่าจะมีลายรถ ลายหมี ลายไดโนเสาร์แบบเยอะมาก มีหลายยี่ห้อมากนะคะทุกคน คือ อันนี้จะเป็นแบบมนๆนะคะ คือบอกก่อนว่าถ้าแบบ จริงๆหาข้อมูลไปนิดนึงว่าแบบจะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบมีแผนในใจได้ดีกว่า แต่ถ้าแบบไปมั่วๆแบบติ๊บอะ คือติ๊บก็มีแผนแบบประมาณนึงนะคะ แต่คือไปถึงแล้วสติแตกค่ะทุกคน เพราะแบบ ของมันแบบน่ารักไปหมดแล้วแบบมี5ชั้นนะคะทุกคนแบบของเล่น น้องทามก็แบบไปยืนเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทุกอย่างที่แบบเป็นของเด็ก คือแบบมัน work มาก มีถึงแบบถ้าตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ มีชุดนอนคุณแม่ ชุดนอนตั้งครรภ์ ชุดให้นม เสื้อชั้นใน กางเกงในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดทุกอย่างเลย ต่อไปเป็นขนม จริงๆซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าน้องทามเขาทานไปบ้างแล้วนะ ก็คันนี้คือเป็นเยลลี่อังปังแมนนะคะ แล้วก็อันเนี้ยน้องทามชอบมากจริงๆอ่ะที่ไทยก็มีขายนะคะ ตามท็อปมีขายนะ เขาชอบกินอยู่แล้ว มันเป็นเวเฟอร์นมนะคะ คือเขาจะใส่แคลเซียม ใส่วิตามิน ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแบบรสนมนะคะ คือแบบเหมาะสำหรับเด็ก 9 เดือนขึ้นไป จะบอกว่ามันดี คือเป็นขนมที่มีประโยชน์นะคะ คืออันเนี้ยน้องทามชอบมาก เวลาเขาหิวเนี่ย เขากินทีประมาณแบบ 2-3 ห่อ ข้างในมันจะเป็นห่อเล็กๆนะคะ ยี่ห้อว่าที่ท็อปมีขายค่ะ อันเนี้ยชอบมาก แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นขนมยิบย่อยนะคะ ก็ ถ้าใครนะคะ กำลังแบบไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่ากำลังจะไปเที่ยวมีแผนที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแบบ มีลูกหรือว่ามีหลานอยากจะไปซื้อของใช้ของแม่และเด็กนะคะ ติ๊มแนะนำร้านนี้เลย Akachan honpo นะคะ มีแบบสาขาในญี่ปุ่นเยอะมาก ลองหาสาขาที่แบบเมืองที่ตัวเองจะไปดูนะคะ ก็ รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอน สาวกมนุษย์แม่อย่างเรานะคะ ต้องถูกใจร้านนี้แน่นอน ก็ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Katib's Society ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย